วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาซ่อมแซมไม้ด่าง นะครับ ใบของเขานะครับนี่ครับเพื่อนๆสังเกตว่าใบเขาจะหักครับ ต้นนี้โดนลมครับเพื่อนพอดีลมแรงนะครับ แล้วก็ลมพัด ก้านของเขาหักครับเพื่อนครับไม่สวยเลยครับนะครับ ใช้ได้ หลายอย่างนะครับ มันจะเป็นบอนสีหรือไม้ด่างต่างๆ ที่มันมีใบหักโดนลมแบบนี้ครับเพื่อนสามารถซ่อมแซมได้ครับเพื่อนครับเนี่ย ดูแล้วมันไม่สวยครับ มันหักแล้วมันไม่ตั้งนะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาซ่อมแซมนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับก็คือ นี่ครับเพื่อนกาวหนังไก่นะครับ กับ ก้านมะพร้าวนะครับเพื่อนครับนี่ครับ กาวหนังไก่กับก้านมะพร้าวนะครับเพื่อนครับ สองอย่างครับเพื่อนๆนะครับ หรือใครจะใช้เป็นไม้ไผ่ก็ได้ที่เหลาเล็กๆนะครับเพื่อนครับ โอเคครับพร้อมแล้วเราเริ่มซ่อมแซมใบเลยครับตัวนี้มันหักเลยนะครับ ใช้กาวหนังไก่ทำไมถึงใช้กาวหนังไก่เพราะมัน กาวหนังไก่มันจะเหนียวมันสามารถยึด นะครับยึด ก้านไม้ไผ่กับ กับใบไม้ได้นะครับเพื่อนครับ โอเคครับเราก็ใช้ ฉีกกาวหนังไก่มานะครับแล้วก็เอาไม้ไผ่ใส่เข้าไปตรงกลางครับ แบบนี้เหมือนนี้ครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปแปะไว้หลังใบไม้นะครับ ที่มันหักครับเพื่อน เนี่ยมันเห็นไหมครับก้านมันหักใช่ไหมครับเราจะดามก้านให้มัน อยู่นั่นเองครับเพื่อน กดเบาๆครับมันก้านหนังไก่มันก็จะติดใบครับ นี่สังเกตว่า ใบของ นะครับใบของ ไม้ด่างเรานะครับอันนี้เป็นต้นเทนนิมิตนะครับเพื่อน ก็จะตั้งขึ้นครับเพื่อนครับเห็นไหมครับเพราะว่ามันมี ด้านหลัง เนี่ยดามอยู่แบบนี้ครับเนี่ยซ่อมแซม ข้างหลังช่างมันครับเราไม่เห็นอยู่แล้วครับเราไม่ได้บุดดูข้างหลังใบอยู่แล้วครับ เราดู ด้านหน้านะครับว่า เขาเนี่ยตั้งขึ้นมานะครับเพราะว่าเวลามันหักเนี่ย ใบมันจะไม่สวยเหมือนแค่นี้ครับเนี่ยการซ่อมแซมเหมือน ง่ายๆมากๆครับเกี่ยวกับ นะครับซ่อม ใบ นะครับของต้นไม้ที่หักนะให้มันตั้งขึ้นแบบนี้ครับอันนี้คือต้นเทนนิมิต ใบด่างนะครับมันหัก โดนลมนะครับผมก็ใช้ กาวหนังไก่กับ นะครับ ก้านมะพร้าวนะครับดามไว้ข้างหลังครับเพื่อนครับ เสร็จแล้วก็ใบก็จะ ตั้งเหมือนเดิมครับเพื่อนเห็นไหมครับนี่ไม่หักครับ นะครับไม่หักครับถ้าหักมันไม่สวยครับเพื่อนครับ นี่ครับวิธีง่ายๆครับเพื่อนให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ซ่อมแซมใบ ของไม้ นะครับพันไม้ที่เพื่อนๆรักนะครับมันหักนะครับสามารถซ่อมได้ครับเพื่อนดูอุปกรณ์มีแค่ นี่ครับกาวหนังไก่ นะครับกาวหนังไก่ นะครับกับ นะครับก้านมะพร้าวนะครับหรือว่าไม้ไผ่ก็ได้เหลานะครับเพื่อนครับโอเคครับ ใครที่มีปัญหาสามารถเอาไปใช้กับ ไม้ที่มีใบแบบนี้ได้ทุกชนิดนะครับหรือจะเป็นบอนสีก็ได้มันใช้ได้หมดเลยครับ นะครับไม่ยากอุปกรณ์ก็มีในบ้านหาง่ายๆครับเพื่อน นะครับเสร็จแล้วต้นไม้ด่างที่เรารักก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ